1 ปีก่อน ฉันได้ปลดชนวนระเบิด รักครั้งแรกก็อยู่พอดี
ปี 2016
ประชุมเสร็จก็จะมีงานเลี้ยงปีใหม่
อืม
ดูถ้าปีนี้เราต้องโต้รุ่งด้วยกันแล้ว
จริงด้วย
ผู้กองลูกครับ ข้างถังขยะในสวนด้านหลังพบวัตถุต้องสงสัยครับทดสอบด้วยเครื่องตรวจจับแล้วมีความเป็นไปได้ครับ
อพยพประชาชนก่อน
ครับ
ใจนะเนี่ย น่ากลัวมากเลย ไวจังเลยอ่ะ ไปไปข้างนอกก่อน
เกิดอะไรขึ้นนะ
เขาไม่ได้บอกอะออกไปก่อนค่อยว่ากัน อาจจะซ้อมหนีไฟก็ได้
ระเบิดชนวนหลวม โครงสร้างง่ายๆ พื้นที่ขนาดใหญ่ข้างในระเบิดอาจมีเบาะแสของผู้ก่อเหตุอยู่ การจะรักษาเบาะแสจะแกะรอยผู้ผลิต ผมได้ให้ปลดชนวนทันที
อพยพประชาชนแล้ว อนุญาตให้ปลดชนวน
อะไรเนี่ย นานแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
ได้ไหม
ระเบิดไหม
ได้ไหมเนี่ย
คุณครับด้านในเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไรครับตรวจสอบตามปกติ
หวาดเสียวอ่ะ กลัวมันระเบิด
อยู่นี่ก็ได้แค่รอ ไปเดินเล่นรอบๆกันไหม เอ๊ะเหมือนว่า ฉันเคยเสิร์ชเจอว่าแถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดังมากๆนี่เป็นไง หลัวซื่อเฟิน
ก็ได้นะ ไปกินกันก่อนก็แล้วกัน
โอเค
ถอดตัวจุดชนวนสำเร็จ ยินดีด้วยนะทุกคน กลับไปฉลองปีใหม่ได้แล้วนะ
แล้วรักแรกรู้มา
ไม่รู้หรอก ตอนนั้น เราเลิกกันนานแล้ว
ผู้กองลู่รักแรกหน้าตาเป็นไงครับ
2 วันก่อนผลสอบออกมาแล้ว คะแนนของนายไม่สูง
จำชื่อ
ใครใช้นายต้อนถามเรื่องรักแรกอะฮะ
<laughs>